นะครับ
สวัสดีครับหำตรง Channel นะครับมื้อนี้อยู่งาน
หมายเลขหกครับผม
หมายเลขหกสตางค์ค่ะจากกาฬสินธุ์ค่ะ
อ่า อ่างานประกวดควายมขนะครับนี่ครับตอน
หมายเลขยี่สิบสองครับ
หมายเลขยี่สิบสองนะคะปานวาดค่ะจากขอนแก่น
นี้ประกวดรุ่น ฟันน้ำนมความสูงเกินร้อยสี่สิบนะครับผม นี่ครับ
หมายเลขสองครับผม
เขารอบแรกครับ
หมายเลขสองไผ่หลิวค่ะจากขอนแก่นค่ะ
น้องสตังของพ่อต้อมเขา ก้อนหมูเลย
หมายเลขสิบเอ็ดครับผม
นี่ครับ
หมายเลขสิบเอ็ดข้าวหอมจากชัยนาท
บรรยากาศนะครับผม โดยรวม
หมายเลขเก้าครับผม
หมายเลขเก้าแก้วเจ้าจอมจากชลบุรีค่ะ
หมายเลขสี่ครับผม
หมายเลขสี่มีตังจากชัยภูมิ
กำลังคัดคัดกันนะครับ
หมายเลขสิบหกครับ
กำลังคัดเลือก
หมายเลขสิบหกจันเจ้าจาก
ตอนนี้ประกาศแล้วครับ
กาฬสินธุ์ค่ะ
สิบหกตัวสุดท้าย
หมายเลขยี่สิบครับ
หมายเลขยี่สิบดุดดาวจากชัยนาท
เอ้ยไม่ใช่สิบหกตัวแรกครับ อืมคัดสิบหกตัวแรก
หมายเลขยี่สิบเอ็ดครับ
หมายเลขยี่สิบเอ็ดน้องหงค่ะจากร้อยเอ็ด
รอชมนะครับผม บรรยากาศ
หมายเลขเจ็ดครับผม
บ่ได้ย่างเข้าไปครับเพิ่นบ่ให้ย่างเข้าไป
หมายเลขเจ็ดเพชรมุกดาจากมุกดาหารค่ะ
หมายเลขสามครับ
หมายเลขสามปางจันจากหนองบัวลำพู
หมายเลขสิบห้าครับ
หมายเลขสิบห้าน้องขนุนจากอุดรค่ะ
และหมายเลขสุดท้ายที่เข้ารอบนะครับ หมายเลขสิบสี่ครับ
หมายเลขสิบสี่เพชรภูฟ้าจากจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
เบอร์ห้าเขาวะ
ขอแสดงความยินดีกับทุกท่านที่ได้ผ่านเข้ารอบด้วยนะคะ
เบอร์ห้าบ่เขาวะ ผ่านเขารอบนะครับสิบหกตัวแรกนะครับผม
ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้ผู้ที่ไม่ผ่านเข้ารอบด้วยค่ะ
ครับ
ขอบคุณมากนะคะขอบคุณมากๆเลยที่วันนี้มาร่วมกิจกรรมกับเรานะคะขอบคุณมากๆค่ะขอทวนทั้งสิบสามหมายเลขค่ะโมโก้
ครับ หมายเลขที่เข้ารอบทั้งสิบสามหมายเลขครับมีหมายเลขสองนะครับหมายเลขสามนะครับหมายเลขสี่นะครับ
ไม่ใช่สิบหกตัวครับสิบสามตัวแรกครับสิบสามตัวแรกครับเบาผิด
หมายเลขหกครับหมายเลขเจ็ดครับหมายเลขเก้าครับหมายเลขสิบเอ็ดครับ
นี่ครับตัวไหนที่เป็นบ่ได้เพิ่นก็คัดออกไป
หมายเลขสิบสี่นะครับหมายเลขสิบห้าหมายเลขสิบหกหมายเลขยี่สิบหมายเลขยี่สิบเอ็ดและหมายเลขยี่สิบสองครับ
นี่ครับ เราจะคัดให้เหลือน้อยๆลงเรื่อยๆนะครับ เป็นบรรยากาศ
ค่ะนี่คือทั้งสิบสามหมายเลขที่
สำหรับพี่น้องที่ยังไม่ได้มานะครับ
อยู่ต่อนะคะต่อไปท่านคณะกรรมการจะคัดเหลือกี่ตัวเนี่ยเดี๋ยวรอลุ้นกันในรอบในในรอบต่อไปค่ะสำหรับลูกต่อไปที่จะเตรียมตัวลงสนามนะคะ
เป็น
เป็นควายเผือกนะคะความสูงเกินหนึ่งร้อยสี่สิบเซนติเมตรขึ้นไปค่ะควายเผือกควายเผือกความสูงเกินหนึ่งร้อยสี่สิบเซนติเมตรนะคะฟันน้ำนมเตรียมเข้าจุดพักคอยได้เลยนะคะขอบคุณค่ะ
ที่ คณะกรรมการเพื่อได้คัดไว้นะครับสิบสามตัวนะครับ สิบสามตัว เบิ่งครับมีแต่ตัวงามๆ
อ๋อเนี่ยนะครับเมื่อกี้นี้เราพูดถึง เรื่องอัณฑะกับเรื่องเรื่องอัณฑะถุงอัณฑะนะครับอันดับต่อไปก็คือสีของหนัง
พี่น้องหลากหลายนะครับ จากฟาร์มต่างๆ
นะฮะ หนัง
จากหลายๆภาคก็พอกันนะครับผม
หนังกับขนก็มีสีเทาเทาดำหรือ
ผู้ใดเชียร์ตัวใดก็มาเบิ่งครับผม
น้ำตาล นะครับนะจะเป็นสีน้ำตาลแล้วก็หนัง หนังหนาขนสั้นบางอ่อนนุ่มนี่คือลักษณะที่ที่
สวยงามนะครับ ง่ายครับกล้วยแม่
อันนี้คือส่วนใหญ่เราจะเน้นเรื่องสีของของขนนะครับเป็นหลักนะครับ
กล้วยแม่นะครับว่าเป็นกล้วยผูด้วยนี่ เนี่ย
อันที่
ควายแม่พันธุ์
อันดับต่อไปก็คือโครงร่างอันนี้คือคนทั่วไปมีอยู่แล้วนะครับโครงร่างร่างกายสูงยาว
ความสูงเกินร้อยสี่สิบฟันน้ำนม สิบสามตัว
ยาวหนานะกระดูก กระดูกกระดูกตรงกลาง
โอเคครับผม
กระดูกตรงกลาง